รากฐานทางการศึกษาด้านศิลปะของอาจารย์พิชัยนิรันต์เป็นการสานต่อความฝันของผู้เป็นพ่อที่ไม่อาจก้าวเดินบนเส้นทางสายนี้ได้จึงต้องให้ท่านเป็นผู้รับไม้ต่อเพื่อไปให้ถึงฝั่งฝัน
คุณพ่ออยากเข้าเพาะช่างตั้งแต่ตอนท่านหนุ่มๆแต่คุณปู่ผมเป็นทหารเรือก็ไม่ให้เข้าก็ให้มาทำงานที่กรมสรรพาวุธทหารเรือ ผมเกิดมาก็จะเห็นพ่อเนี่ยเขียนรูปตลอดเวลาท่านก็จะเขียน หน้าคนมั่งเขียนภาพจากในหนังสือนิยายของฝรั่งบ้างอะไรเงี้ยนะ
ความโชคดีของท่านหลังจากได้เข้าเรียนวิชาศิลปะในโรงเรียนเตรียมมหาวิทยาลัยศิลปากรก็คือการที่มีศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีมาเป็นอาจารย์ผู้วางพื้นฐานงานศิลปะให้กับท่านซึ่งท่านก็ได้สั่งสมองค์ความรู้เหล่านั้นไว้ตราบจนถึงทุกวันนี้
คุณพ่อพามาเข้าโรงเรียนเตรียมมหาลัยศิลปากรช่วงนั้นท่านศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้อำนวยการอยู่อาจารย์ก็ได้สอนว่าต้องสร้างฝีมือซะก่อนเรื่องจินตนาการหรืองานสร้างสรรค์นั้นต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลอกสิ่งที่ตาเห็นให้เหมือนซะก่อน
ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับอาจารย์พิชัยนิรันต์มักจะเกี่ยวข้องกับหลักธรรมทางพุทธศาสนาในเรื่องของวัฏจักรสังขารซึ่งก็คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนั่นเอง
ผมได้เห็นหินฟอสซิลผมก็เอามาเขียนรูปซึ่งเป็นสัจธรรมของชีวิตทั้งหลายตามธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบ ผมจะเขียนโบสถ์เขียนวิหารที่แตกหักอะไรเงี้ยก็หมายถึงว่าทุกสรรพสิ่งในที่สุดก็จะต้องผุพังเหมือนชีวิตเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง แล้วก็มีรูปพระบาทที่ผมได้รับรางวัลเหรียญทองเลยในยุคนั้นก็ไม่มีใครเอาพระบาทมาเขียนรูปได้ สุดท้ายผมก็ประทับใจเรื่องของดอกบัวก็จะมีการเกิดแก่เจ็บตายที่เป็นวัฏจักรซึ่งตรงกับธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอดี
จากการทำงานศิลปะที่ใช้หลักคิดทางพุทธศาสนามาสร้างขึ้นเป็นผลงานนี้เอง จึงทำให้ท่านชื่นชอบพื้นที่ซึ่งมีความเงียบสงบและอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานในแต่ละชิ้น
ผมไปได้ที่ทำหอศิลป์แล้วที่นครชัยศรีก็น้ำท่วมครึ่งหลังเลย ก็เลยต้องเปลี่ยนมาอยู่ที่อำเภอแม่แตงก็ถือว่าเป็นห้องทำงานได้ ลักษณะของอาคารที่นี่มันก็แขวนได้รูปเล็กๆ รูปผมแต่ละรูปมันใหญ่ ผมก็คิดว่ามันก็คงต้องมีหอศิลป์ขึ้นมาในอนาคต
รูปแบบของหอศิลป์ในความคิดของท่านไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่อลังการ ขอเพียงให้มีผนังไว้แขวนและไม่มีอะไรมาทำลายรูปของท่านก็เพียงพอแล้ว
ผมก็จะสะสมงานสมัยเริ่มต้นของผมจนกระทั่งปัจจุบันเพื่อให้เป็นความรู้กับนักศึกษาศิลปะ หรือว่าเยาวชนได้เห็นการวิวัฒนาการของผม
ความตั้งใจของอาจารย์พิชัยนิรันดร์ไม่ได้ต้องการให้หอศิลป์มีประโยชน์เฉพาะในเรื่องของการทำงานจิตรกรรมเพียงอย่างเดียว แต่ท่านต้องการให้ครอบคลุมในเรื่องของศิลปะแขนงอื่นๆด้วย
ใครอยากเป็นนักเขียนนักประพันธ์ เราก็จะเชิญนักเขียนที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพหรือในเชียงใหม่มาให้ความรู้ หรือว่าคนที่เขาชำนาญเรื่องการทอผ้าให้เขามาสอนกันเป็นรายการพิเศษพิเศษไป
เจตนารมณ์สำคัญในการใช้ประโยชน์จากหอศิลป์ของท่านนั้น ก็เพื่อให้ผู้คนที่เข้ามาชมได้มีสุนทรียภาพ สามารถมองเห็นถึงความงามและความสุขสงบภายในจิตใจเป็นสำคัญ
มนุษย์เราเนี่ยรักในเรื่องธรรมชาติกับศิลปะอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีใครจุดประกาย ถ้าจุดประกายปั๊บศิลปะก็จะเป็นผู้ที่ช่วยสร้างพุทธิปัญญา ขึ้นมาในจิตใจของมนุษย์ทุกคน